ลำเลียงจู่โจม มาลีขี้ฟัน
นี่ทำงานแบบนี้ ไม่ได้โมโหเลย อารมณ์ดีทำไมทำไม
หน้าสะบัดไปเด้
ถามแบบนี้ ฝากเหรอ
วัวมาลีขี้ฟัน
Yeah เฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเขาบอกว่า real กูเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะพวกไม่มีน้ำยาจะเอาน้ำเงี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเอาข้าวเหนียวไปเคี้ยวปะล่ะกูรู้มึงคิดถึงกูคนเดียวเอางี้อยากดูดกระเจียวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเขาบอกว่า real กูเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะพวกไม่มีน้ำยาจะเอาน้ำเงี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเอาข้าวเหนียวไปเคี้ยวปะล่ะกูรู้มึงคิดถึงกูคนเดียวเอางี้อยากดูดกระเจียวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะไม่ได้อยู่ในคลับไม่ออกเดี๋ยวพวกกูตำรวจตามจับอยากเจอตัวมึงต้องดักทางกลับอยู่ดีๆเขาก็ยกให้เป็นตำนานทางสับขอโทษที่เลวเต็มพิกัดเพราะก่อนหน้านี้ผมเจอมันหนักไม่ต้องแตะไม่ต้องจับเจอแบคทีเรียขี้เกียจสะบัดเกียรติประวัติหรือว่าเกียรติศัพท์ที่มึงเคยได้ยินเนี่ยมันผิดถนัดเพราะว่ากูเหี้ยกว่าที่พวกมึงรู้หันหลังอยู่นี่กูเสียบถนัดแต่มึงไม่ต้องห่วงเพราะว่ามึงยังไม่เหยียบระดับเล่นกูไม่ตายระวังด้วยขอให้มึงเดินทางกันโดยสวัสดิ์เอาตามจริงว่ากันใน fact มึงไม่เฟี้ยวตอนออกไปแรปตามหลักความน่าจะเป็นบ้านบ้านมึงคือหนึ่งในล้านไม่ต้องทำเป็น act เพราะสไตล์มันดาดและดื่นเพลงเด็กเนิร์ดอ่อนหัดและหื่นมึงพูดถูก MC เป็นหมื่นหลายคนฟังกูแล้วเขาไม่ฟังคนอื่นพอกูด่าแม่งก็คิดว่าแย่พอกูเงียบแม่งก็คิดว่าแง่อยากให้ถูกใจพวกมึงทั้งหมดตั้งนะโมสามจบแล้วนึกถึงพ่อแม่ที่เขาสอนมึงก็ไม่ได้ดีอย่าสิ้นเปลืองเงินก็ไม่ได้มีทางที่เดินแม่งก็ไม่ได้ฟรีจะไปเสือกกับใครก็ดูไว้ให้เฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเขาบอกว่า real กูเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะพวกไม่มีน้ำยาจะเอาน้ำเงี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเอาข้าวเหนียวไปเคี้ยวปะล่ะกูรู้มึงคิดถึงกูคนเดียวเอางี้อยากดูดกระเจียวปะล่ะ เฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเขาบอกว่าเรียวกูเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะพวกไม่มีน้ำยาจะเอาน้ำเงี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเอาข้าวเหนียวไปเคี้ยวปะล่ะกูรู้มึงคิดถึงกูคนเดียวเอางี้อยากดูดกระเจียวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะ Everybody feels right now down on your knee with a pole like bow. Fuck your money, your big white house. Just turn that motherfucker lights out. P90 I'm the streetster. Hear your song on the speaker. Where you go, I wanna meet her and call your mom, I got the teacher. Yo, here we go up like a bad kid. Why he acting like a bad